สวัสดีครับ ผม ไม่รู้ ไม่รู้ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Roblox นะ เหมือนเดิมเลย อ้าว ทำไมตายอ่ะ damage ผมก็เยอะนะสอง trillion น้อยตรงไหน damage ก็เยอะนะสอง trillion ท่านผู้เจ้าต่อใช่ไหม อ้าว ผมก็เพิ่งรู้ว่าโอ้ยมันมีระบบ auto ด้วยนะโอ auto ในการเล่น ขอลองกับเจ้าปูหน่อยเจ้าปู เจ้าปูได้เปล่าวะ ไม่ได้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  ผมลองกับเจ้าปูได้แล้ว ปูได้ห้าแสน ได้แล้ว ผมเพิ่งรู้นะว่ามันมีอัพระบบ auto เนี่ยเนี่ย เนี่ย auto อย่างนี้กด เนี่ย คือผมไม่ต้องทำอะไรเลย ก็ดีนะตบมือเลย ตบมือ โอ้ ไม่เกี่ยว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 นะเฮ้ย ไม่เกี่ยว โอเคก็ ขออภัยที่เสียงรถนะ ผมจะบอกว่าเออ ผมนั้น ไม่เคยเติมเลยครับแต่ผม ได้ตัวนี้มาเลยนะผมไม่เคยเติมเลย คือผมไม่เคยเติมจริง ไม่เคยเติมนะ ไม่แน่นะว่าผมเติมอะไรไปบ้าง เออผมไม่เคยเติม ผมก็ไม่เคยเข้านะหน้าร้านค้าผมไม่เคยเข้าเลยครับ นะ ผมเห็นอะไรแปะๆนะ โคตรแพงเลย เนี่ยคูณสอง damage สองพัน Robux เฮ้ยไปแล้ว ได้นะ อ้าวแต่นี่ไง เดี๋ยวผมจะบอกว่าผมไม่ ไม่เคยกดมาที่หน้าร้านค้าผมไม่เคยกดมาที่เข้าหน้าร้านค้านะครับ ได้ผมช้าจัง ผมนะครับไม่เคยเข้าหน้าร้านค้า ฮะ โดนปลาวันทุบ ผมงงจริงเลย ผมโดนปลาวันทุบ ทำไมต้องเป็นอย่างนี้ด้วย อืม ทำไมผมชอบเดินปลาวานทุบทุกทีเลยอะ เป็นอะไรเนี่ย เออ ผมไม่เคยเข้าหน้าร้านค้าอยู่เข้าครั้งแรกนะครับ อ่ะสู้กันไป สู้กันไปอ่ะสู้กันไป ถึง มีสองพันรูบัคโอ้ยังโอ้เจ็ดร้อย เอ ซี นี่เอาไปทำอะไรได้กล่องผมก็มีหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด เอ ซี มันเอาไปทำอะไรได้ หกสี่เก้าหกสี่ เอ ซี เฮ้ยแพงนะแพงอยู่นะ เฮ้ย เอา เอ ซี มาเล่นอันนี้ได้เหรอ เฮ้ย งั้นก็ไม่ต้องเติมมาดิ ผมไม่เคยซื้อเลย รถใหม่แล้ว ผมจะบอกว่าผมไม่เคยซื้อเลยผมไม่เคยซื้อผมจะบอกให้ แล้วนะทำไมมันเยอะขนาดนั้นเลยล่ะ อะ ที่เรียกผมตกใจ เฮ้ย เออเออมันเล่นได้จริงเหรอ เออเฮ้ย มันเพิ่มมาจากการตีบอสเหรอ ไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกัน ถึงคือตัวอะไร สิบ นี่ สิบใช่ไหม สิบ สี่สิบยี่สิบ สองร้อย สองพันห้าร้อย สามหมื่น สองร้อย หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งหมื่นสี่พัน อุ่นแสนหนึ่ง หนึ่งล้าน สองร้อยล้านเหรอ อืม ผมก็ ไม่เคยเติมจริงๆนะครับ แต่ผมเล่นได้ขนาดนั้นเลยนะ คือมันก็เยอะ เยอะอยู่ เมื่อกี้คือจะบอกว่า เออไม่ไม่เลย เลยกดตัดไปก่อนนะ ถึงผมจะแบบว่าฟาร์มด้วยนะช่วง ผมก็ต้องฟาร์มด้วยนะ แต่ผมจะไม่ฟาร์มก่อน ผมจะไม่ ท่านผู้ชมผมก็ฟาร์มได้ พักหนึ่งแหละ ก็ไม่ใช่สักพัก เยอะเลยทีเดียว นะครับ มีรถไปแล้ว ฟาร์มได้อีกแค่นี้นะ ก็ไม่ได้เยอะอะไรมากนะ แต่คือ ผมก็ ก็ ชอบมากๆกับเกม Roblox เกมนี้ แบบนี้ดิเออ เนี่ยผมก็ เท่านี้ หนึ่งจุดสองล้านอันนี้ก็ legend mythic mythic rare common common rare ดี วาย ดี วาย เหรอ นะ นะ common มัน มันมากกว่า ดี วาย เหรอ เห็นไหม ดี วาย รวมร่างไปสองห้าอันนี้รวมร่างไปห้าโคตรเยอะเลย สามสิบสอง เอ็ม แล้ว ก็ฟาร์มได้ เยอะอยู่ครับ เกมนี้ฟาร์มได้ยากมากแต่ก็รวมๆแล้วก็สนุกมาก นะครับ ไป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  อืม ฟาร์มกันอีกต่อ ฟาร์มกันจนได้ประมาณห้าหมื่นห้าหมื่นห้าหมื่น สิบล้านนี่คือ สิบ ร้อยล้านเลยนะ ผมเพิ่งได้แค่สี่สิบล้านเอง งั้นขอ ตัดไปตอนที่ได้ครบ ครบเลยนะครับ นี่นะครับผมก็ฟาร์มจน เป็นไง อะไรเนี่ยแมส แมสอะไรก็ไม่รู้ เฮ้ย เค้เฉย กลายเป็นเคลเหรอ ต่อไปต้องฟาร์มอาหาร โดนเจ็ดตบอ้อโดนตบ โดนตบ โอเคผมก็ขอไป ฟาร์มอีกนะครับฟาร์มก่อน เดี๋ยวตาย ฟาร์มก่อน เออ มันมุ่งหน้าไปเองเหรอ ฮะ โอ้โหเดินไปโล่งๆอย่างนี้ก็ตายเหรอ ลืมกดชาร์จว่ะครับ เกือบเต็มแล้ว ห้ามห้ามมันได้มาสู้กับมันนี้ ทำไมอ่ะ มันสู้มันได้แล้วเหรอ เร็วๆจริงด้วย แต่ one shot มันไม่ได้ one two ก่อน one shot มา เย่ เป็นนั่นแหละ one shot ไม่ได้ one two ได้อย่างเดียว ต่อไป อ๋อ ฮะฮะ มันคือปลาอะไร มันไม่เก็บมัน มันคือปลาอะไร มันคือปลาอะไรประเทศอะไรวะ คิว ไอ โอ้โห คิว เอ อยู่เลย คิว ไอ ใช้สองร้อยแปดสิบ คิว ไอ ใช่ไหม เออผมขอฟาร์มด้วยวิธี เติมแล้วกัน อาหารใช่ไหม วิธีเติม วิธีเติม กดคลิกแล้วก็คลิก คลิกอยู่ตรงไหนว่าฟลุต ฟุตไหนอะฟุตฟุตฟุต นี่แม็กอะไรแม็กอะไรก็ไม่รู้ ซื้อไป ยัง กด แนะนำ กดซื้อไปแล้วเหลือเก้าสิบเลยเออ โอ้โหโอ้โห อาหารเพิ่มขึ้น โอ้โหชีวิตก็ง่ายขึ้น ตัวนี้เพิ่มขึ้นชีวิตก็ง่ายขึ้น ทีนี้ขึ้นอย่างสบายสบาย สบวสบ สบายโอ้ เยอะและ งั้นก็ขอฟาร์ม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 ก่อนนะครับ ไร ถ้าผู้ชมจะบอกว่าฟาร์มตั้งนานกว่าจะขึ้นได้ นานจริง กดเข้าไป ฉลามอะไรอะ ฉลามเครื่องบินสักนิดนึงเหรอ มา ห้องฟาร์ม ฟาร์มก่อน ฟาร์ม ฟาร์มฟาร์มก่อน ฟาร์ม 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 ครับคลิปก็จบเพียงเท่านี้นะเพียงเท่านี้นะครับ ก็ ก็อะไร เปิดไข่ก่อน เปิดไข่ด้วยไข่มันอยู่ฝั่งนี้ฝั่งนี้เหรอ ใช่นี่เหรอ C S S C C S S เลยเหรอ C S S เลยเหรอโอเคก็แค่นี้นะ บายบายไป